เป้าหมายในวันนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ monster มันตายโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย โอเค ผมคิดว่าท่าแรกที่สามารถใช้ได้แบบสบายๆนะครับ ก็คือเราใช้ป้อมปืนเอาก็ได้เนาะลองใส่กระสุนเข้าไปนิดนึงเสกซอมบี้ปุ๊บแล้วก็มันควรจะฆ่าได้ ควรจะแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าซอมบี้มันอยู่สูงล่ะ มันจะสามารถฆ่าได้ไหมอ่ะไหนลองยิงดูสิเฮ้ยได้อยู่เนี่ยเอ้ยได้ได้ได้แล้วทีนี้ถ้าสมมติมันอยู่แบบไกลๆมันจะฆ่าได้ไหมผมลองดูสิ โอเค ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะได้นะผมว่าลองมาใช้ท่าที่ 2 ดีกว่าก็คือเรามาใช้ตัวของโดรนแทนเนาะผมใส่กระสุนเข้าไปนิดนึงใส่สัก2แม็กแล้วกัน แล้วทีนี้มันจะตามผมไหมโอเค ถ้าเพิ่งวางมันดูเหมือนมันจะยังไม่ตามเนาะ งั้นแปลว่าเราต้องกด claim this drone ก่อนแล้วก็ให้มัน follow the owner เนาะ โอเค เรียบร้อย งั้นทีนี้ถ้าเราไปสูงเท่าไหร่ตัวของโดรนนี้มันน่าจะพร้อมที่จะปกป้องเราแล้วเนาะไหนดูสิ ดีขนาดไหนโอเคโอเคอ๋อคือไอตัวของ monster มันก็โดนไอ้นี่ล่อด้วย ทีนี้ถ้าเกิดกระสุนหมดเนี่ยผมคิดว่าเราก็น่าจะใช้ท่าบอดี้การ์ดได้นะเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่ายิงพวกตัวเองสิฮัลโหลเพราะว่าอย่างแรกผมจะต้องทำการปิดโดรนก่อนอ่ะกดย่อแล้วก็กดdismantle เลยแล้วกันแล้วทีนี้ก็เสกบอดี้การ์ดสัก3คน แล้วทีนี้มันจะปกป้องผมจากซอมบี้ไหมอ่ะผมรอดูดิอุ้ยได้โอ้โหยังไม่ต้องทำอะไรเลยมันวิ่งเข้าไปบวกแล้วบวกมาเลยบวกมาเลยนั่นแหละโอ้ยเยี่ยมแล้วทีนี้มันจะตามผมมาไหม โอเค โอเค อย่างน้อยผมรู้ว่ามันตามแล้วก็ดี แล้วทีนี้ถ้าเกิดผมอยู่ใต้น้ำล่ะ มันจะตามผมมาไหม ผมลองว่ายลงไปลึกๆเลย ไหน ลงมาไหม โอเค ดูจากทรงเราไม่ลงฮะ งั้นคราวนี้เรามาหาวิธีฆ่าสัตว์ใต้น้ำกันต่อเลยดีกว่าสำหรับใครอยากคอมเมนต์ติดคลิปเหมือนเมนต์นี้ ก็ให้รีบแสดงความคิดเห็นณตอนนี้ได้เลย ให้รีบเมนต์ก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้ตอน4โมงเย็นนะครับผมคิดว่าท่าหนึ่งที่ใช้ได้นะ คิดว่าอาจจะใช้ได้ก็คือใช้ตัวของ mod Botania แล้วกัน แล้วก็ใช้น่าจะใช้ตัวดอกไม้เบลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็ mana pool สักอันหนึ่งอ่ะผมเริ่มจากปักอันนี้ก่อนอันนี้แล้วก็ปักตรงนี้ปุ๊บเอาเดี๋ยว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 ไอ้นี่ก็เป็นแพ้ระบาดบ่อยเลยเกินในบริการเนี่ยอ่ะทีนี้ผมว่าเรามาลองเสกแซลมอนกันดูเลยดีกว่ามันจะตายไหมอุ้ยโอเคโอเคอุ้ยโอ้โหมัน ไม่ใช่ตายแบบแป๊บเดียวมันคือแบบวางปุ๊บตายเลยครับทุกคนแล้วถ้าแบบผมเกิดแบบอยู่ใต้น้ำเนี่ยแบบใต้ทะเลลึกเงี้ยมันจะฆ่าได้ไหมผมลองดูดิ ผมต้องเปลี่ยนอันนี้เป็น dirt ก่อนแล้วก็วางโอเคไม่ได้งั้นวิธีหนึ่งที่จะแก้ตรงนี้ได้ผมคิดว่าเราสร้างห้องให้มันได้เนาะผมคิดว่าน่าจะต้องเริ่มจากสร้างยังไงก็ได้ให้วางไอ้ตัวของ guilty pool ให้ได้ก่อนเนาะแล้วทีเนี้ยดอกไม้มันจะต้องอยู่ตรงนี้ทีนี้ต่อไปก็คือเราจะทำยังไงให้น้ำมันไม่ไปโดนดอกไม้ผมคิดว่าเราน่าจะลองแบบสร้างห้องแบบนี้ได้เนาะผมลองปูแบบนี้ไปก่อนแล้วกันน่าจะต้องสูงสักประมาณ1บล็อกพอไหมเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันครับก็เอา trap door มา1เปิดไปทุบอันนี้ทิ้งไหนดูดิน้ำยังเข้าไหมโอเคดูเหมือนว่าน้ำยังเข้าอยู่เนาะงั้นเราน่าจะต้องปูข้างๆ2ฝั่งแล้วก็ปูตรงนี้ผมลองลงไปดิ น้ำมันเข้าตรงไหนอีกอะเนี่ย อ่ะผมว่าลองอย่างงี้กันอ๋อหรือมันคือตรงนี้ป่ะ เอ้ยเนี่ยโอเคใช่ใช่อ่ะแล้วทีนี้เราก็ปักดอกไม้เข้าไปตรงนี้แล้วก็ปิดไปเลยอ่ะไหนดูซิแบบนี้ work ไหมผมลองตั้งแบบใต้น้ำเลยโอเคอ่ะลองปักใกล้ๆอ๋อเนี่ยโอเค เยี่ยมแบบนี้แหละครับที่ต้องการเลยแล้วจะว่าไปมันฆ่าทั้งบริการของผมแล้วก็ฆ่าตัวแซลมอนแล้วทีนี้มันฆ่าซอมบี้ไปเนี่ยลืมทดสอบไปเลยว่ามันเป็น quest หลักของเราด้วยซ้ำวันนี้ก็เสกสักประมาณ10ตัวแล้วกัน โอเค ฟังจากเสียงแล้วมันดูดีนะครับ ผมคิดว่ามันก็ฆ่าได้แหละ เราแค่จ้องมันมันก็ตายแล้วอะเนี่ย เอาจริงนะตายสิ เรียบร้อยแล้วทุกคนสงสัยไหมครับว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะบินโดยที่ไม่กดปุ่มบินเนี่ย เราจะทำยังไง ถ้าสงสัยแล้วก็ลองกดคลิปนี้ดูได้เลยครับทุกคน